สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตา 16-31 ตุลาคม 2565 ครึ่งเดือนหลังนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขาวละออเลือกคุณภาพ เลือกขาวละออประสะไพตำรับยาประสะไพยาสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ เป็นต้นตำรับความปลอดภัยและมีงานวิจัยรับรอง แก้อะไร เรื่องของคุณผู้หญิงเลยนะครับ เรื่องของเลือดลม ประจำเดือนมาไม่ปกตินะบรรเทาอาการการปวดประจำเดือนนะครับ ขับน้ำคาวปลาในหญิงหลังคลอดบุตรนะครับ เป็นส่วนสำคัญของสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะขับลมนะทำให้ระบบเลือดลมเดินดีนะครับ ช่วยให้ระบบโลหิตหมุนเวียนนะครับ แล้วก็สามารถนะครับ ใช้แทนยาปัจจุบันได้เลย ยาแผนปัจจุบันทั้งหลายมีประสิทธิภาพใกล้เคียงนะครับ การที่เป็นสมุนไพรทำให้ไม่มีผลข้างเคียงครับ แบบที่ยา แผนปัจจุบันอาจจะมีเช่น ท้องอืดคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะพวกนี้ครับ อันนี้เป็นสมุนไพรฉะนั้น ผลข้างเคียงก็มีน้อยกว่านะครับ ฉะนั้นก็ ลองพิจารณาดูสำหรับนะครับสมุนไพรประสะไพรนะครับ ของขาวละออเภสัชนะครับ ติดต่อหาซื้อได้ครับ ขาวละออช็อป ขาวละออลาซามอขาวละออช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออ add ไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการอ่ะเรามาตรงนี้เลย ดาวอาทิตย์ครับย้ายเข้าสู่ราศีตุล 18 ตุลาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุล 21 ตุลาคม ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีตุล 23 ตุลาคม ย้ายเข้ามาเรียกว่าวันเว้นวันวันเว้นวันกันเลยนะครับ ฉะนั้นดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เนี่ย ขยับไปพร้อมกันใกล้เคียงกันนะครับ ดาวพุธคือดาวประจำตัวของท่าน ก็โคจรเข้าสู่ภพปุตตะ เข้าสู่จรสู่ภพปุตตะนะก็ภพที่ 5 ก็เกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ รวมทั้งดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ด้วยย้ายเข้ามาวันใกล้เคียงกัน ทีนี้ไฮไลท์มันจะอยู่วันที่ 25 26 27 ครับ พระจันทร์โคจรเข้ามาด้วยนะครับ พระจันทร์โคจรเข้ามาด้วย อาทิตย์กับจันทร์อยู่ร่วมกันจันทร์ดับนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นพระราหู ทำให้เกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้นนะเห็นได้บางส่วนจะ เรียกว่าสุริยุปราคาจะเกิดวันที่25ช่วงเวลา 6 โมงเย็น 18 นาฬิกา นะครับถามว่าแล้วมันน่ากลัวไหมเป็นยังไงภพนี้คือภพปุตตะภพนี้คือภพลาภะ อันนี้ก็ ข้อดีก็คือมันเป็นภพที่ดี การเริ่มต้นใหม่ความสำเร็จ นะ ฉะนั้นตรงนี้แนวคราดสุริยคราสตรงนี้ มันก็อาจจะมาลดทอนความสำเร็จ หรือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนบ้าง นะครับแต่คำว่าคลาดนั้นก็ไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดเรียกว่าโอ้โหจะต้องแบบทำพิธีแก้เคราะห์แก้ดวงอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ก็ ระมัดระวังคิดอ่านทำอะไรใหม่ๆต้องรอบคอบ นะครับมีสติแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ปลอดภัยนะเรียกว่าต้อง save ทุกอย่าง นะ save ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยปิดน้ำปิดไฟ อะไรให้เรียบร้อยนะความสำคัญต่างๆนะครับขอให้ใส่ใจ การเดินทางนะก็ขอให้ระมัดระวังถึงความปลอดภัย นะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะแต่ถามว่ามันจะเกิดไหม มันไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดหรือว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เสียหาย 100% ไม่ใช่ คำว่าคลาดเนี่ยมันแปลว่าไม่แน่ไม่นอนพลิกผัน นะครับมันเกิดกับเรื่องอะไรการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดกับความสำเร็จ นะครับแต่ถามว่าความสำเร็จมันดีไหมในดวงชะตาของท่านมันชัดเจนว่าสำเร็จ เพราะดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวอังคารโคจรมาทับลัคนาท่าน อันนี้ถือว่าดีเลย นะลาภะมาถึงตัวนะครับเพียงแต่ว่าแนวคลาดเนี่ยที่มันเกิดขึ้น ก็คือให้ระมัดระวังในภาพรวมทั่วไปซึ่งตรงนี้ โดนทุกลัคนาราศี เกิดแนวคลาดในดวงก็คือมันเกิดแนวคลาดในการโคจรของดวงดาวทั้งหมด ฉะนั้นทุกลัคนาราศีโดนทั้งหมด อยู่ที่ว่าจะไปโดนเรื่องอะไรโดนเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรซึ่งสำหรับท่านมันเกิดในแนวของภพปุตตะการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ลาภะนั่นก็คือความสำเร็จและโชคลาภ นะแต่ถามว่าโชคลาภมันจะกระเทือนไหมมันจะแย่ไหมมันจะสูญหายอะไรไปหมดไหมไม่ใช่ครับเพราะว่าดาวโชคลาภคือดาวอังคารโคจรมาทับลัคนาท่านอยู่แล้ว ครับนั้นสิ่งที่ดีเรื่องการงานยังเป็นปกติดีครับเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพ การงาน นะในเรื่องคู่นะก็ยังไม่ได้รับผลกระทบ เรื่องคู่เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวพฤหัส เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรการงานและคู่ครองยังมั่นคงตอนนี้เขาเรียกว่าปลอดภัย <laughs> นะยังถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับก็ระมัดระวังแล้วกันการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะสำหรับท่านที่เป็นก็เรียกว่าผู้ปกครองเนาะบุตรหลานรวมทั้งท่านที่เป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชานะเกี่ยวกับผู้ใต้บังคับบัญชานะอาจจะมีปัญหาจุกจิก ติดขัดอะไรต่างๆนานานี่ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ท่านที่มีบุตรหลานนะก็ต้องดูแลให้ดีสักนิดนึงนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกแนวคลาดมันหมายถึงความไม่แน่ไม่นอนพลิกผันเกิดขึ้นฉะนั้น เรา แก้ไขได้ด้วยการไม่ประมาทนะไม่ใช่ไปการไปพลิกดวงแก้ดวงอะไรอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับดวงมันคือกำเนิดมาเนี่ย มันบอกไว้หมด นะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันบอก เป็นแค่ตัวบอกลำดับความเป็นไปของชีวิต มันไม่ได้สามารถทำให้แบบดวงไม่ดีพลิกให้เป็นดวงดีดวงดีใครจะมาทำพลิกให้เราดวงไม่ดีมันไม่ใช่ครับทุกสิ่งทุกอย่างการโคจรของดวงดาวมันเป็นการบอกวิถีชีวิตของมนุษย์เท่านั้นมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเราจะต้องเป็นอย่างนี้นะเพียงแต่มันจะพอบอกเรื่องลักษณะนิสัยนะความคิดการตัดสินใจว่าจะเป็นในแนวไหนได้เท่านั้นเองนะครับฉะนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้อยู่ในความไม่ประมาทสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนฉะนั้นเรื่องงานดีเรื่องคู่ดีเรื่องโชคลาภยังมีฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับสำหรับ16ถึง31ตุลาคมนี้นะ การเริ่มต้นใหม่มันมีความพลิกผันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จ นะตุลาเนี่ยก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าในระบบราชการก็คือเริ่มปีงบประมาณใหม่ เริ่มมีหน้าที่ใหม่บางท่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถูกไหมแน่นอนจากผู้ที่เป็น งานประจำ เริ่มมาเป็นหัวหน้า เริ่มมาเป็นหัวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาก็เป็นช่วงปรับจูนครับ นะเป็นช่วงปรับจูนทำความรู้จักทำความเข้าใจ เราก็ใจเย็นสักนิดหนึ่ง นะเราก็ใจเย็นสักนิดหนึ่งซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยนะมันมีเหตุปัจจัยอะไรมาที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่ามีความคลาดเคลื่อน ผิดคาดพลิกผันในเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบุตรบริวาร นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกแนวคลาดไม่ได้บอกว่าชีวิตท่านจะโชคร้าย แล้วมันเกิดเต็มๆเนี่ยมันเกิดแค่3วันเท่านั้นฉะนั้น3วันก็คือ25 26 27ระมัดระวังทำอะไรอย่าให้ประมาทแค่นั้นเองนะครับและทุกอย่างมันจะผ่านไม่ได้นะครับแล้วก่อนหน้านั้นวันที่10ตุลาวันออกพรรษาใช่ไหม ทำบุญสุนทานตุล ตนในเรื่องบุญไว้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนอันนี้เราไม่ได้บอกว่าให้แบบให้งมงายนะครับแต่การก็เรียกว่าทำความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยต้องทำกันทั้งชีวิต ถูกไหมแต่ในช่วงมันมีประเพณีมีเขาเรียกว่าเทศกาลในเรื่องของศาสนา มันก็ถือว่าเป็นโอกาส ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและในช่วงวันที่10ตุลาก็จะเป็นวันที่ค่อนข้างดีมากในเรื่องของทั้งดวงดาวในทั้งเรื่องของเทศกาลตามประเพณีถูกไหมออกพรรษาก็ ทำความดีคิดดีทำดีและทุกอย่างมันก็จะมีบุญหนุนนำให้ท่านเนี่ยผ่านปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไปได้อย่างง่ายดายสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับฉะนั้น 16 ถึง 31 ตุลาอันแน่นอนตรงนี้ดวงดาวมันบอกเหตุแบบนี้เราก็ต้องว่ากันไปตามหลักการนะครับเพียงแต่ว่าก็อย่าตกใจ นะก็อย่าแบบโอ้โห แย่เลยอาจารย์ทายอย่างนี้ปกติทายแต่เรื่องดี <laughs> นะ วันนี้ทำไม มาโหมดแบบนิ่งๆซีเรียสอ่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายกันให้เข้าใจนิดนึงนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกลัวครับทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเพราะในภาพรวมนะ ตรงกลุ่มเนี้ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโซนเนี้ยแต่โซนอื่นดีครับเห็นไหมพฤหัส และดาวพฤหัสเนี่ยบอกตามตรงก็คือเป็นดาวที่ คุ้มครองทั้งดวงชะตา ดาวอื่นจะแย่ยังไงก็ตามถ้าดาวพฤหัสดีซะแล้วเนี่ย ก็ยังเขาเรียกว่ามีคนคอยช่วยเหลือ นะฉะนั้นเรื่องงาน แน่นอนครับดีแน่นอนเรื่องคู่เรื่องงานเรื่องความสำเร็จทุกอย่างยังเป็นไปตามปกติ เพียงแต่ว่าแนวคลาดตรงนี้มันต้องมีปัญหาให้ต้องคิดให้ต้องแก้ไข นะฉะนั้นสิ่งที่ภาพรวมก็คือท่านต้องฝึกสติไว้ตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยพ้นวันที่16 17มาเนี่ยนะ เริ่มเลย ใช่ไหมปกติเราอาจจะแบบเผลอไผลอะไรไปอย่างเงี้ยเริ่มที่จะมีสติตื่นเช้ามาทุกอย่างต้องทำไปตามเขาเรียกว่า แบบแผนที่วางไว้ อย่าลืมปิดน้ำปิดไฟนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้เตรียมพร้อมให้พร้อมใช้งานได้อยู่เสมอรถลายวดยานพาหนะตรวจเช็ค เดินทาง วางแผนให้ดี วันนี้จะทำงานอะไรจะ เริ่มจะไงอะไรยังไงขอให้มันเป็นระบบมีสติอยู่กับตัว แล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีไม่ต้องกลัวครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะเพราะทุกอย่างยังโอเคโชคลาภ คู่ครองการงานยังปึกยังมั่นคงครับแล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะเนี่ยดูดิดาวเกตมาเล็งรักแบบนี้เนี่ยโอ้โห ก็เรื่องคิดตัดสินใจอ่ะ ขอให้ช้าลงนิดนึงเพราะว่าอังคารนั้นอ่ะเป็นดาวธาตุลมชาวลัคนาราศีเมถุนน่ะเป็นราศีธาตุลมอยู่แล้วยิ่งได้ดาวอังคารธาตุลมมากระตุ้นเนี่ยโอ้มันยิ่งคิดยิ่ง ทำอะไร นะโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนด้วยนะการลงทุนการอะไรต่างๆนานาอันนี้ต้องรอบคอบและมันระมัดระวัง นะครับไม่ได้ห้ามนะแต่ให้รอบคอบและระมัดระวังนะครับเพราะดาวเกตเนี่ยจะมากระตุ้นให้การคิดการตัดสินใจเนี่ยมันรวดเร็วและว่องไวยิ่งขึ้นจากที่เคยคิดค่อนข้างละเอียดละออก็เอาวะวัดดวงอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน แต่ทุกอย่าง จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับมีสติอยู่กับตัว ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับโชคดีแล้วก็ไม่มีปัญหาสิ่งร้ายๆที่อาจจะทำนายทายทักออกไปก็เป็นการหวังดีเพื่อให้ระมัดระวังรอบคอบไม่ประมาทเท่านั้นเองครับยังไงต้องขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนประสบความสำเร็จและโชคดีทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ